เธอเพิ่งคลอดลูกได้ไม่กี่วัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เมื่อสามีขอหย่าท่ามกลางความเจ็บปวดที่ไม่คาดคิด แล้วเธอทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิด คำตอบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนกำลังจะถูกเปิดเผยในวิดีโอนี้ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความเจ็บปวดกลายเป็นพลังในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่าพลาด ดูให้จบเพื่อรู้ว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธออย่างไรในที่สุด เพิ่งคลอดลูกสามีขอหย่าเธอทำสิ่งที่ไม่คาดฝัน กลิ่นยาในห้องพักฟื้นยังติดอยู่ปลายจมูก เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ แสงไฟสีขาวจ้าเจาะผ่านม่านบาง ทารกตัวน้อยนอนหลับในอ้อมแขนเธอ ผิวของเขานุ่มราวกับปุยฝ้าย หัวใจของเธอเต้นช้าลง ความสุขแผ่วเบาแทรกตัวเข้ามาในอก บานประตูเปิดออกช้าๆ เขายืนอยู่ตรงนั้น สามีของเธอ ใบหน้าของเขาไร้อารมณ์ ในมือถือกระดาษบางแผ่น น้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบ เราควรหย่ากันเถอะ เธอกระพริบตาช้าๆ เหมือนคำพูดนั้นต้องใช้เวลาซึมเข้าสมอง ราวกับทั้งโลกหยุดนิ่ง เสียงร้องเบาๆของลูกยิ่งทำให้ทุกอย่างโหดร้าย ทำไม เธอถามทั้งที่เสียงแทบไม่พ้นลำคอ เขาไม่ตอบ เพียงยื่นเอกสารมาให้ มือของเธอสั่นเมื่อรับมา หมึกสีดำคือคำประกาศจบชีวิตคู่ ทุกอย่างที่เคยสร้างร่วมกันกลายเป็นฝุ่นผง ในใจเธอเกิดความว่างเปล่าที่ลึกเกินจะอธิบาย แสงไฟที่เคยอบอุ่นกลับกลายเป็นเย็นชา เสียงหัวเราะในอดีตกลายเป็นเงาลางเลือน เขาหันหลังเดินออกจากห้อง โดยไม่มองกลับมา เธอหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตาเธอเปลี่ยนไป มือที่กอดลูกแน่นขึ้น เธอลุกจากเตียงอย่างช้าๆ วางลูกไว้ในเปล ก้าวไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าสีเทา ฝนเริ่มตก หยดฝนกระทบกระจกดังปอกแปะ เธอยืนอยู่แบบนั้นอยู่นาน ก่อนจะเดินกลับไปที่โต๊ะ หยิบกระดาษใบหนึ่งขึ้นมา เขียนบางสิ่งลงไปด้วยลายมือสั่นๆ วางไว้บนโต๊ะข้างเตียง จากนั้นเธอก็เปิดลิ้นชักล่างสุดของตู้ ภายในมีสิ่งของชิ้นหนึ่งที่เธอเก็บซ่อนไว้ ดวงตาเธอจ้องมันอยู่นาน เสียงฝนยังคงตก กลิ่นอับของความชื้นเริ่มซึมเข้าสู่ห้อง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น มือของเธอค่อยๆเอื้อมไปหา มือของเธอค่อยๆเอื้อมไปหา กรรไกรตัดผ้าสีเงิน ปลายแหลมสะท้อนแสงไฟเย็นเยียบ เธอกำไว้แน่น เสียงฝนข้างนอกดังราวกับเสียงกรีดร้อง ภายในหัวของเธอปั่นป่วน ภาพความทรงจำวิ่งย้อนกลับมาอย่างไร้การควบคุม คำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ มือที่เคยกุมมือเธอไว้แน่นในห้องคลอด ทุกอย่างกลับกลายเป็นความหลอกลวง เธอกำกรรไกรแน่นขึ้นจนมือสั่น แล้วเสียงแหลมเล็กก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงร้องไห้ของลูก เหมือนมีบางอย่างตัดผ่านใจเธอ กรรไกรหล่นลงกับพื้น เสียงกระทบโลหะดังกังวาน เธอทรุดลงนั่งกับพื้น น้ำตาไหลออกมาไม่หยุด มือทั้งสองข้างปิดหน้าแน่น ในความมืดมิดของอารมณ์ เสียงลูกยังคงดังต่อเนื่อง เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง ดวงตาเล็กๆที่ยังไม่รู้เรื่องราวใดในโลก มองเธอด้วยความไร้เดียงสา มือเล็กๆยื่นออกมาหา เธอค่อยๆคลานกลับไปหาเปล อุ้มลูกขึ้นมาแนบอก ลมหายใจของเขาอุ่นบนผิวของเธอ เสียงหัวใจเล็กๆเต้นใกล้หู จังหวะนั้น เธอรู้ว่าเธอยังมีบางสิ่งที่ต้องปกป้อง ไม่ใช่เพื่อตัวเธอ แต่เพื่อลูกคนนี้ แสงไฟสว่างขึ้นเล็กน้อย ภายในใจเธอเริ่มมีแสงริบหรี่ เธอวางลูกลงอีกครั้ง ลุกขึ้นเดินไปที่กระดาษหย่า มองมันอย่างแน่วแน่ หยิบปากกาในกระเป๋าเสื้อขึ้นมา เขียนบางอย่างตอบกลับใต้บรรทัดสุดท้าย ตัวอักษรชัดเจนหนักแน่น แล้วเธอก็เดินออกจากห้อง โดยทิ้งกรรไกรไว้ข้างหลัง และนำหัวใจของเธอออกไปพร้อมลูกน้อยในอ้อมแขน พร้อมทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอเดินผ่านโถงทางเดินที่เงียบสงัดของโรงพยาบาล แสงจากหลอดฟลูออเรสเซนต์สาดลงบนพื้นเย็นเยียบ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ลูกน้อยหลับอยู่ในอ้อมแขน ใบหน้าเล็กๆซบแนบอก ลมหายใจเบาๆคล้ายเสียงกระซิบแห่งความหวัง เธอก้าวออกจากประตูหน้า สายฝนยังคงตกหนัก แต่เธอไม่หยุด เสื้อของเธอเปียกชุ่ม เส้นผมแนบไปกับใบหน้า น้ำฝนไหลผ่านข้างแก้มรวมกับหยดน้ำตา แต่เธอกลับยิ้ม เป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายวัน เธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แม้ไม่มีแสงแดด แต่เธอกลับรู้สึกว่าท้องฟ้าไม่ได้มืดอีกต่อไป เธอเดินไปยังป้ายรถเมล์ใกล้ถนนใหญ่ มีหญิงชรานั่งอยู่ตรงนั้น หญิงชราหันมามองยิ้มให้อย่างอ่อนโยน เธอนั่งลงข้างๆ อุ้มลูกแน่นขึ้นเล็กน้อย สายตามุ่งตรงไปข้างหน้า ดวงตาไม่สั่นไหวอีกต่อไป ในกระเป๋าของเธอมีเพียงกระเป๋าเงินเล็กๆ และโทรศัพท์เครื่องเก่า แต่ภายในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยบางสิ่ง บางสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าที่เธอเคยมีในชีวิต รถเมล์ค่อยๆเข้ามาจอด ไฟหน้าสว่างฝ่าหาฝน เธอลุกขึ้นพร้อมลูกน้อยในอ้อมแขน ก้าวขึ้นรถโดยไม่หันกลับไป ปลายทางยังไม่แน่ชัด แต่เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นของเธอเอง และเธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยมือสองข้างนี้ ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อลูกของเธอ และเพื่อตัวเธอเอง ไม่มีใครจะพรากศักดิ์ศรีของเธอไปได้อีกแล้ว เธอนั่งลงริมหน้าต่างของรถเมล์คันเก่า เบาะหนังสีซีกขาดเป็นรอยตามกาลเวลา กลิ่นฝนผสมกลิ่นเบรกไหม้ลอยมาเป็นระยะ แต่เธอไม่สนใจ สายตาจับจ้องออกไปยังถนนปิดลืน แสงไฟสะท้อนบนผิวน้ำเป็นริ้วสีส้ม ลูกน้อยยังคงหลับสนิทในอ้อมแขน เสียงเครื่องยนต์ดังสม่ำเสมอ เธอเอื้อมมือไปลูบศีรษะลูกเบาๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นเล็กๆที่ยังคงอยู่ หัวใจของเธอเริ่มเต้นในจังหวะใหม่ ทุกครั้งที่รถสะเทือน เธอกลับรู้สึกมั่นคงขึ้น เมื่อรถแล่นเข้าสู่ตัวเมือง เธอมองเห็นตึกสูงเรียงรายริมถนน ป้ายไฟวูบวาบท่ามกลางความมืดและฝน เธอจำบางจุดได้ เคยเดินผ่านกับเขา เคยยิ้มหัวเราะ แต่บัดนี้กลายเป็นเพียงเงาสะท้อนในกระจกหน้าต่าง เสียงเบรกดังเอียดเมื่อรถหยุดที่ป้ายใหญ่ เธอลุกขึ้นอย่างระมัดระวัง อุ้มลูกไว้แนบอก ก้าวลงจากรถด้วยความแน่วแน่ ฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าเริ่มเปิด เม็ดฝนสุดท้ายตกกระทบไหล่เธอเบาๆ ลมหายใจของเธอเย็นแต่มั่นคง เธอเดินตรงไปยังอาคารหลังหนึ่ง ป้ายหน้าประตูเขียนว่าที่พักหญิงและเด็กในภาวะวิกฤต เธอผลักประตูเข้าไป แสงไฟในล็อบบี้นุ่มนวลและอบอุ่น พนักงานหญิงวัยกลางคนเงยหน้าขึ้นมามอง สายตาเธออ่อนโยน ไม่มีคำถามใดหลุดจากปาก เพียงยิ้มและเดินเข้ามาหา เธอวางมือลงบนแขนของหญิงสาวเบาๆ ตามฉันมานะลูก เสียงนั้นไม่ดังก้อง แต่กลับปลอบโยนมากกว่าคำพูดใด เธอเดินตามเข้าไป ทุกย่างก้าวเหมือนละทิ้งความเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง กลิ่นสบู่จางๆ และผ้าห่มสะอาดตลับอวน เธอรู้ว่าเธออาจยังไม่แข็งแรงพอจะลืมทุกอย่าง แต่เธอได้ก้าวแรกมาแล้ว ก้าวแรกของการเริ่มต้นใหม่ ก้าวแรกของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยถูกทิ้งแต่ไม่ยอมพังลงตาม เพราะเธอจะเปลี่ยนทุกความเจ็บ ให้กลายเป็นพลังที่จะปกป้อง ไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อชีวิตน้อยๆที่หลับอยู่ในอ้อมแขนนี้ตลอดไป ห้องพักเล็กๆที่เธอได้รับอยู่ชั้นสองของอาคาร ผนังสีครีมมีลายดอกไม้จางๆบนวอลเปเปอร์ เตียงเดี่ยวเรียบง่ายวางชิดมุมห้อง มีผ้าห่มผืนบางพับไว้อย่างเป็นระเบียบ เปลเด็กตั้งอยู่ข้างเตียง ภายในห้องไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงลมหายใจของลูกน้อย เธอนั่งลงบนเตียงอย่างช้าๆ วางลูกลงในเปล มองดูดวงหน้าเล็กๆที่ยังไม่รู้เลยว่าโลกใบนี้ซับซ้อนเพียงใด ในแววตาเธอมีทั้งความเหนื่อยล้าและความมุ่งมั่น เธอเอนตัวพิงหัวเตียง หายใจเข้าลึกๆ สายตาจับจ้องเพดานที่เต็มไปด้วยเงา หัวใจเธอเต้นแรงเป็นจังหวะของคนที่ยังมีหวัง แม้จะเคยพัง แม้จะเคยถูกทิ้งในวันที่อ่อนแอที่สุด แต่เธอยังยืนอยู่ตรงนี้ ยังหายใจยังรัก และยังพร้อมสู้ เธอหยิบกระดาษจากกระเป๋าเสื้อออกมาอีกครั้ง เอกสารหย่าที่เขายื่นให้ ตรงมุมกระดาษมีลายมือของเธอเขียนไว้ว่า ขอบคุณที่ทำให้ฉันเห็นว่าฉันอยู่ได้โดยไม่มีคุณ เธอมองประโยคนั้นนิ่งๆ ก่อนจะฉีกกระดาษแผ่นนั้นออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เสียงกระดาษขาดดังชัดในห้องเงียบ เธอลุกขึ้น เดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นยามค่ำคืนพัดเข้ามา พัดเศษกระดาษให้ลอยออกไปด้านนอก ท้องฟ้ากลับมาเปิดกว้าง ดาวดวงเล็กส่องแสงริบหรี่ แต่เพียงพอให้เธอเห็นทางข้างหน้า เธอหันกลับมามองลูกอีกครั้ง ดวงตาเล็กๆคู่นั้นลืมขึ้นช้าๆ จ้องมาที่เธอราวกับรับรู้ทุกอย่าง เธอยิ้ม ยิ้มจากข้างในจริงๆ รอยยิ้มที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกแล้ว ลูกน้อยยื่นมือเล็กๆมาหาเธอ นิ้วเล็กๆก่อนนิ้วของเธอแน่น สัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่เปี่ยมพลัง หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรัก รักที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่บริสุทธิ์กว่าทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จัก เธอนั่งลงข้างเปล ก้มลงหอมหน้าผากลูกเบาๆ ผิวนุ่มอุ่นเหมือนผ้าห่มในคืนหนาว แสงไฟหัวเตียงส่องลงมาบนเส้นผมของเธอ เปล่งประกายเหมือนมงกุฎของแม่ผู้เข้มแข็ง เธอเอื้อมมือไปปิดหน้าต่าง ลมเย็นค่อยๆเงียบลง ภายในห้องกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง เธอเอนตัวลงนอนข้างลูก เสียงนาฬิกาบนผนังเดินต่อไปอย่างช้าๆ ทุกวินาทีมีความหมาย เพราะเธอกำลังใช้มันเพื่อเริ่มต้นใหม่ เธอหลับตาลง ไม่ใช่เพื่อลืมอดีต แต่เพื่อพักใจ เพื่อเตรียมรับเช้าวันใหม่ที่จะมาถึง เช้าที่เธอจะลุกขึ้นด้วยหัวใจของผู้หญิงคนใหม่ ผู้หญิงที่ไม่ได้พังเพราะถูกทิ้ง แต่แข็งแกร่งขึ้นเพราะรอดพ้นจากความเจ็บปวดนั้นได้เอง เธอกระชับมือลูกแน่นขึ้นอีกนิด ราวกับคำสัญญาที่ไม่มีวันหลุดลอยไป ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอจะไม่ปล่อยมือเล็กๆนี้เด็ดขาด ลูกน้อยจ้องหน้าเธอด้วยดวงตาใสบริสุทธิ์ ริมฝีปากเล็กๆยิ้มแย้มอย่างไร้เดียงสา หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความกลัวเหมือนวันแรก แต่เป็นเพราะความเชื่อมั่นที่กำลังเติบโตในอก เธออุ้มลูกเดินไปยังหน้าต่าง แสงแดดตอนเช้าส่องลงบนใบหน้าทั้งคู่ เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นดินหลังฝนหอมสดชื่น เป็นกลิ่นของการเริ่มต้นใหม่ โลกภายนอกยังคงวุ่นวาย รถยนต์ยังคงวิ่งสวนกันบนถนน ผู้คนยังคงรีบร้อน แต่สำหรับเธอ ทุกอย่างเคลื่อนไหวช้าลง ชัดเจนขึ้น ทุกการก้าวเดินจากนี้ จะไม่ใช่เพียงเพื่อเอาตัวรอด แต่เพื่อสร้างชีวิตใหม่ด้วยมือของเธอเอง เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ หญิงพนักงานเมื่อวานยืนอยู่หน้าห้อง พร้อมถุงผ้าใบเล็กในมือ มีคนบริจาคมาให้แม่และเด็กค่ะ เธอรับถุงนั้นมาด้วยรอยยิ้ม ภายในมีผ้าอ้อมขวดนมและเสื้อผ้าเด็กสีอ่อน สิ่งของเล็กน้อยเหล่านี้ เหมือนย้ำเตือนว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีคนอีกมากมายที่พร้อมยื่นมือ ขอแค่เธอกล้าที่จะก้าวออกจากเงามืดนั้น เธอพยักหน้าเบาๆ มองลูกที่ยิ้มกว้างขึ้นอีกนิด หัวใจของเธอเริ่มเต็ม เต็มไปด้วยแรงศรัทธาที่เธอเคยคิดว่าสูญหายไป เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย อาจยังมีวันที่เหนื่อย วันที่ร้องไห้ แต่วันนี้เธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญทุกอย่าง ในฐานะแม่ ในฐานะผู้หญิงที่เลือกจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป แสงแดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่ส่องผ่านม่านผ้าบางๆ ไหลลงบนใบหน้าของเธออย่างแผ่วเบา เสียงนกร้องเบาๆดังมาจากนอกหน้าต่าง อากาศสดชื่นจนเธอลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ราวกับโลกกำลังเริ่มต้นใหม่ พร้อมกับเธอ ลูกน้อยยังนอนหลับอยู่ข้างๆ หน้าแดงเรื่ออย่างสุขสงบ เธอยิ้มบางๆ ก่อนจะค่อยๆลุกจากเตียง ยืดตัวเบาๆราวกับปลดเปลื้องพันธนาการจากอดีต เธอเดินไปที่กระจก มองดูตัวเองอย่างตั้งใจ ใต้ตาเธอยังคล้ำ เส้นผมยุ่งเล็กน้อย แต่ในแววตานั้น มีแสงบางอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แสงของคนที่รู้แล้วว่าตัวเองมีค่า ไม่ใช่เพราะใครมามอบให้ แต่เพราะเธอเลือกจะเห็นมันด้วยตัวเอง เธอหยิบแปรงขึ้นมาหวีผม มือที่เคยสั่นกลับมั่นคงขึ้น ทุกเส้นผมที่หวีผ่าน คือรอยแผลที่เธอเลือกจะเยียวยา ไม่ใช่เพื่อซ่อน แต่เพื่อยอมรับมันอย่างภาคภูมิ เสียงลูกน้อยเริ่มขยับตัวในเปล เธอหันกลับไปทันที อุ้มเขาขึ้นมาแนบอก กลิ่นตัวลูกหอมสะอาดเหมือนข้าวสุกใหม่ เธอหอมแก้มเขาเบาๆอีกครั้ง แล้วพูดกับลูกเป็นครั้งแรกด้วยเสียงที่แน่วแน่ แม่อยู่ตรงนี้นะลูก ไม่มีความลังเลไม่มีความกลัว มีแต่ความจริงที่ชัดเจน และความรักที่ไม่มีวันถูกทำลายอีกต่อไป เธอเดินกลับเข้าห้อง วางถุงผ้าไว้บนโต๊ะไม้ข้างเตียง แสงแดดยามเช้าสะท้อนผ่านขวดนมใส เป็นประกายเล็กๆคล้ายความหวังที่เริ่มเติบโต เธอค่อยๆเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกน้อย มือที่เคยสั่นกลับมั่นคง นิ้วที่เคยลังเลกลับอ่อนโยนและแม่นยำ ลูกน้อยยิ้มรับอย่างมีความสุข เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นครั้งแรก หัวใจเธออุ่นวาบ น้ำตาค่อยๆไหลลงอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า แต่เป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย การยอมรับ และการให้อภัย เธอนั่งลงบนพื้นห้อง อุ้มลูกมากอดและบอก เสียงหัวใจสองดวงเต้นใกล้กัน ช้ามั่นคง เหมือนจังหวะชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้น เธอไม่คิดถึงอดีตอีกต่อไป ไม่เฝ้าถามว่าทำไมเขาถึงจากไป ไม่อยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร สิ่งเดียวที่เธอสนใจในตอนนี้ คือดวงตาคู่นี้ แขนเล็กๆคู่นี้ และรอยยิ้มของเด็กคนหนึ่ง ที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอก้มหน้าลงจูบหน้าผากลูกเบาๆ แล้วกระซิบช้าๆด้วยเสียงสั่นพร่า เราจะโตไปด้วยกันนะ ถ้อยคำนั้นไม่ใช่คำสัญญา แต่เป็นคำสัตย์จากหัวใจ ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เสียงนกน้อยร้องอยู่ริมหน้าต่าง สายลมพัดผ้าม่านปลิวไหวเบาๆ อากาศสดชื่นราวกับทั้งโลกกำลังยินดีกับเธอ เธอวางลูกลงในเปลอีกครั้ง แล้วเดินไปเปิดสมุดบันทึกเล่มเก่า หน้ากระดาษบางๆยังว่างเปล่า แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยถ้อยคำ เธอหยิบปากกาขึ้น มือยังคงมั่นคงแม้จะผ่านอะไรมา เธอเริ่มเขียนทีละบรรทัด วันแรกของชีวิตใหม่ ตัวอักษรเล็กๆนั้นเรียบง่าย แต่หนักแน่นยิ่งกว่าคำพูดใด เธอเขียนต่อ บรรยายความรู้สึกของเช้านี้ ความกลัวที่ค่อยๆจางไป ความอบอุ่นที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น และความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะไม่หันกลับไปมองความเจ็บปวดอีก ทุกตัวอักษรเป็นเหมือนรอยเท้าเล็กๆบนเส้นทางใหม่ เธอเขียนถึงลูก ถึงความหมายของการมีเขาในชีวิต ถึงเหตุผลที่ทำให้เธอลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง ดวงตาของเธอวาวขึ้นอีกครั้งเมื่อเขียนถึงตอนที่อุ้มลูกออกจากโรงพยาบาล วันนั้นมืด ฝนตกหนัก แต่ในอ้อมแขนเธอมีแสงเล็กๆดวงหนึ่ง ที่พาเธอเดินฝ่าความมืดมาได้ เธอปิดสมุดเบาๆ ลูบหน้าปกที่ขาดวิ่นเล็กน้อย แล้วเงยหน้าขึ้นมองแสงอาทิตย์ที่เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้ดีว่าโลกภายนอกยังไม่เปลี่ยน แต่เธอเปลี่ยนไปแล้วอย่างไม่มีวันย้อนกลับ เธอเดินไปยังหน้าต่างอีกครั้ง มองออกไปเห็นแสงแดดที่กำลังสาดส่องลงบนเมือง ทุกอย่างดูสดใสขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนทุกสิ่งในชีวิตเธอกำลังเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าอดีตยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในบางมุมของใจ แต่เธอกลับเลือกที่จะไม่ยอมให้มันครอบงำเธออีกต่อไป เสียงทุ้มของลูกเริ่มดังขึ้น เขาตื่นจากการหลับน้อยๆ และเริ่มขยับตัว เธอยิ้ม เดินไปที่เปลเด็ก ค่อยๆ อุ้มลูกขึ้นมาอีกครั้ง ลูกน้อยส่งเสียงหัวเราะเล็กๆ ด้วยความตื่นเต้น เธอกอดเขาแน่น รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลเวียนภายใน สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการทำให้เขามีชีวิตที่ดีที่สุด ชีวิตที่เต็มไปด้วยรักและความมั่นคง ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อเขา เธอก้าวออกจากห้อง ผ่านประตูที่เปิดออกสู่โลกภายนอกที่กว้างใหญ่ การเดินไปข้างหน้าหมายถึงการเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ แต่เธอไม่กลัว ทุกย่างก้าวเป็นการยืนยันถึงความแข็งแกร่งที่เธอค้นพบในตัวเอง เธอจะไม่ย้อนกลับไปยังวันที่มืดมิดอีก จะไม่เป็นคนเดิม เธอจะเป็นแม่คนหนึ่งที่พร้อมเผชิญทุกอย่างด้วยมือที่แข็งแกร่ง และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เพราะในที่สุดเธอก็รู้แล้ว ว่าเธอมีพลังในการสร้างชีวิตใหม่ พลังในการรักและพลังในการต่อสู้เพื่ออนาคตของลูก เธอเดินออกจากห้องพัก มือหนึ่งอุ้มลูกน้อยไว้ในอ้อมแขน อีกมือหนึ่งถือกระเป๋าใบเล็กที่ใส่ทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับวันนี้ เสียงรองเท้าของเธอดังในทางเดิน แผ่วเบาแต่มั่นคง เธอก้าวออกมาจากอาคาร ยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่ ลูกน้อยในอ้อมแขนยังคงหลับสนิท ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนกำลังเดินในเส้นทางที่เปิดกว้าง เส้นทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด แสงแดดที่สาดส่องไปทั่วทุกมุมเมือง ราวกับยินดีต้อนรับเธอและลูก ทุกสิ่งดูสดใสและเต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้ว่าทุกวันข้างหน้าจะยังคงเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่วันนี้ เธอรู้แล้วว่าเธอสามารถเผชิญมันได้ เพราะเธอมีความรักในหัวใจ และลูกน้อยในอ้อมแขนเป็นแรงผลักดันสำคัญ เธอยิ้มให้กับชีวิตใหม่ แม้จะยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนในวันพรุ่งนี้ แต่เธอก็รู้ว่าการเดินไปข้างหน้า เป็นสิ่งที่เธอเลือกแล้ว เพราะในที่สุดเธอก็พบสิ่งที่เธอตามหามาตลอดชีวิต ความเข้มแข็งในตัวเอง และความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้น และเมื่อเธอเดินออกไปจากตรงนั้น ท้องฟ้ายังสดใสเสมอ เหมือนการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด